ต้องการทำเล่มพาสปอร์ตลาวแบบ VIP แบบไม่ต้องเดินทางกลับบ้านนะคะ สามารถทำได้ประมาณนะคะ 20 วันรับเล่มกันแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องนะคะ เพื่อทำเอกสารเกี่ยวกับ MOU ในการต่ออายุในรอบนี้อยู่ แน่นอนค่ะ ถ้าเล่มพาสปอร์ตของใครนะคะ ที่มีอายุไม่ถึง 2 ปี น้องๆก็สามารถส่งทำเล่มพาสปอร์ตเล่มใหม่รอได้เลยนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเสียตังค่าปรับนะคะ เพราะถามว่าทำไม MOU ของลาวในปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ MOU แท้นะคะ ไม่ได้เป็น MOU เหมือนของสัญชาติเมียนมากับกัมพูชา ซึ่งของเขาเป็น Pre MOU หรือ MOU ที่สามารถดำเนินการทำภายในประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางกลับบ้าน ซึ่งแตกต่างจากสัญชาติลาว ซึ่งเป็นลักษณะของ MOU แท้ ก็คือน้องๆจะต้องเดินทางนะคะ กลับไปที่ด่านชายแดนเพื่อกลับบ้านนะคะ เพื่อไปอบรมที่ด่านชายแดน แล้วถึงจะกลับเข้ามาที่ทำงานที่ประเทศไทยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการดำเนินการเอกสารขั้นตอนเกี่ยวกับ MOU เป็นลักษณะ MOU แท้นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เล่มพาสปอร์ตไม่ถึง 2 ปี ให้เร่งทำเล่มพาสปอร์ตก่อนนะคะ ก่อนที่จะยื่นเรื่องทำเอกสาร MOU นั่นเองหรือการต่อใบอนุญาตทำงานนั่นเองนะคะ และน้องๆคนไหนนะคะ ที่เล่มพาสปอร์ตขาดอายุนะคะมานานแล้ว บางท่านตั้งแต่โควิดในรอบที่แล้วนะคะทำให้นะคะเล่มพาสปอร์ตเล่มเดิมขาด และตอนนี้ขึ้นทะเบียนแรงงานไว้แล้ว ก็สามารถส่งมาทำเล่มพาสปอร์ตเล่มใหม่ได้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ทำแบบไม่ด่วนก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะได้ถูกลงด้วยเนาะแล้วก็นะคะกลุ่มไหนนะคะ ที่วีซ่าขาดนานแล้วก็สามารถส่งมาทำได้ หรือน้องๆบางท่านนะคะ ตีวีซ่าเที่ยวอยู่เล่มพาสปอร์ตใกล้ขาดอายุแล้วนะคะ เหลือหน้าวีซ่าก็น้อยมากแล้ว ไม่สามารถประทับตาได้แล้วนะคะ ก็สามารถส่งมาทำได้เช่นกันนะคะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ ไปดูที่เล่มพาสปอร์ตพี่เจคะเล่มพาสปอร์ตตกน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ตาเลือนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแบบนี้จะทำยังไงดี ก็ส่งทำเล่มพาสปอร์ตเล่มใหม่ได้เช่นกันค่ะ หรือน้องๆบอกบางท่านบอกเล่มพาสปอร์ตฉีกขาด ในกรณีที่เล่มพาสปอร์ตชำรุดก็ต้องส่งทำเล่มพาสปอร์ตเล่มใหม่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะทำเล่มพาสปอร์ตกับเรานะคะ เล่มพาสปอร์ตนะคะ เมื่อถึงมือทางพี่แล้ว พี่ก็จะเร่งส่งเอกสารให้กับน้องๆนะคะ ช่วงนี้ก็เล่มพาสปอร์ตนะคะ เริ่มทยอยเข้าแล้วนะคะ จากช่วงก่อนก็ค่อนข้างนานมากๆเลยเนาะช่วงนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วค่ะ น้องๆคนไหนสนใจที่จะทำเล่มพาสปอร์ตก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ข้างหน้า TikTok แล้วก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เหมือนที่บอกนะ ใครที่ตีวีซ่าเที่ยว ตีวีซ่าสมรสนะคะ ก็สามารถส่งทำเล่มพาสปอร์ตแบบ VIP แบบไม่ต้องเดินทาง ในกรณีที่ต้องการทำแบบด่วนใช้ระยะเวลานะคะ 15 วันทำการนะคะของประเทศลาว หรือนะคะ 15 วันที่เขาทำงานนั่นแหละค่ะ กว่าจะมาถึงไทยก็เราเผื่อไว้นิดนึงเนาะ 20-25 วันนะคะ ก็จะมาถึงไทยบางรอบก็มาถึงเร็วบางรอบก็มาถึงช้านะคะ เนี่ยค่ะ เอกสารในการทำเล่มพาสปอร์ต เมื่อน้องๆได้เล่มใหม่แล้วก็สามารถตีวีซ่าเข้าเล่มนี้ได้ ก็เหมือนที่บอกนะคะ นี่ก็เล่มเปล่านะคะ ที่มาจากสถานทูต บางท่านอยากตีวีซ่าเที่ยว บางท่านอยากตีวีซ่าทำงาน บางท่านอยากตีวีซ่าสมรสก็สามารถทำได้นะคะ ก็อันนี้ในส่วนของปลีกย่อยในการรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถทักสอบถามมาได้ ใครที่เล่มพาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะ ในส่วนของกลุ่มต่ออายุนะคะ น้องๆบอกว่าพี่เจคะ ถ้าเล่มพาสปอร์ตเล่มเดิม ยังไม่ขาดอายุสามารถย้ายตราเข้าเล่มใหม่ได้เลยไหม สามารถย้ายตราเข้าเล่มใหม่ได้เลยนะคะสำหรับน้องๆแรงงานท่านไหนต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาแรงงาน ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างหน้า TikTok และทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่โปรเจกต์จากบนจ.siamcorp ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ